Hetty Green เรื่องราวของผู้หญิงที่รวยที่สุดในอเมริกา แต่กลับใช้ชีวิตอย่างยากจนที่สุด สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ขอพาทุกคนไปรู้จักผู้หญิงคนหนึ่ง ที่โลกจดจำในฐานะเศรษฐีที่ตระหนี่ที่สุด แต่เบื้องหลังความตระหนี่นั้น คือหัวใจที่ถูกหล่อหลอมจากความเจ็บปวดมาตลอดชีวิต เรื่องราวนี้ ไม่ใช่แค่ประวัติศาสตร์ แต่มันคือบทเรียนของชีวิตที่ทั้งเศร้า และสะเทือนใจอย่างลึกที่สุดค่ะ จุดเริ่มต้นของชีวิตที่โดดเดี่ยว Hetty Green ไม่เคยมีวัยเด็กที่อบอุ่นเหมือนคนอื่น ตั้งแต่อายุแค่ 6 ขวบ เธอถูกพ่อจับให้อ่านงบการเงินแทนหนังสือนิทาน ถูกสอนให้รู้จักเงิน แต่ไม่เคยถูกสอนให้รู้จักรัก เมื่ออายุ 16 ปี เธอเย็บกางเกงในเองเพราะไม่มีใครซื้อให้ และเธอก็ใส่ชุดนั้น ตลอดทั้งชีวิต จนถึงวันที่เธอจากโลกนี้ไป ฟังดูโหดร้ายใช่ไหมคะ แต่สำหรับเฮตตี้ มันคือสิ่งเดียวที่เธอเชื่อว่าเธอควบคุมได้ หญิงสาวผู้รวยล้นฟ้า แต่กินเค้ก2 เซน เมื่ออายุเพียง 21 ปี เธอได้รับมรดกมูลค่ากว่า 7.5 ล้านดอลลาร์ และย้ายไป Wall Street เพื่อลงทุน เธอเก่งมาก จนถูกยกย่องว่าเป็นอัจฉริยะด้านการเงิน แต่ก็ถูกเรียกว่าแม่มดใจร้ายแห่ง Wall Street แม้จะร่ำรวยมหาศาล แต่เธอกินแค่เค้กราคา2 เซน ใส่ชุดเดรสสีดำเพียงชุดเดียว ไม่เคยเปิดน้ำอุ่น และถึงขั้นเดินหาซากกระดูกฟรี เพื่อเอาไปให้สุนัขของเธอกิน คนทั้งเมืองเห็นเธอเป็นคนตระหนี่ แต่ไม่มีใครรู้ว่าลึกกแล้ว เธอแค่กลัว กลัวการสูญเสีย กลัวการถูกรักแล้วถูกทิ้งเหมือนที่เคยเจอในวัยเด็ก เธอจึงกอดเงินไว้ แทนการกอดคน ชีวิตแม่ที่ไม่มีใครอยากเป็น หนึ่งในเรื่องที่สะเทือนใจที่สุด คือวันที่ลูกชายของเธอขาหัก แทนที่จะรีบพาไปโรงพยาบาลดีๆ เธอกลับเดินหาหมอฟรี เดินจนขาลูกอักเสบ และสุดท้าย แพทย์ต้องตัดขาของเขาทิ้ง เหตุผลเดียวคือ เฮตตี้ ไม่อยากเสียเงิน มันไม่ใช่ความโหดร้าย แต่มันคือความกลัว ความฝังใจที่ลึกจนทำร้ายคนที่เธอรักที่สุด วันที่ล้มลงกลางเสียงทะเลาะ ปี 1916 เฮตตี้ล้มลงด้วยอาการเส้นเลือดในสมองแตก หลังจากทะเลาะกับสาวใช้ เพราะสาวใช้ ขอขึ้นเงินเดือนแค่เล็กน้อย เธอเสียชีวิตในวัย 81 ปี ทิ้งทรัพย์สินมากมายไว้เบื้องหลัง แต่สิ่งที่เธอไม่เคยมี คือความสุข โลกจารึกเธอไว้ว่า บุคคลที่ตระหนี่ที่สุดในโลก แต่เบื้องหลังนั้น เธอเป็นเพียงผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ไม่เคยได้รับความรัก จนไม่รู้จักวิธีให้มันกลับไป มรดกที่งดงาม จากลูกที่เข้าใจ แม้แม่ของพวกเขาจะตระหนี่จนสุดขั้ว แต่ลูกทั้งสองกลับไม่สืบทอดนิสัยนี้เลย ลูกสาวของเฮตตี้นำเงินจำนวนมากไปสร้างโรงพยาบาลฟรี เพื่อช่วยผู้คนที่ลำบาก ตรงกันข้ามกับวิธีใช้เงินของแม่อย่างสิ้นเชิง เหมือนพวกเขาต้องการคืนสิ่งที่แม่ไม่เคยให้ใคร ความเมตตา บทเรียนที่เราทุกคนควรจำ Hetty Green อาจร่ำรวยที่สุดในอเมริกา แต่เธอคือหนึ่งในผู้หญิงที่โดดเดี่ยวที่สุดบนโลก และเรื่องราวของเธอ สอนเราอย่างชัดเจนว่า ความมั่งคั่งไม่ได้ทำให้ชีวิตมีค่า แต่หัวใจที่รู้จักแบ่งปันต่างหากที่ทำให้เรามีชีวิตจริง ๆ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ฟังจนจบ ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ ฝากกดไลค์ แชร์ และติดตามไปด้วยนะคะ แล้วเราจะเล่าเรื่องราวดีๆ ให้ฟังอีกเรื่อยๆ ค่ะ